ช่วงฐานลับจับฮาตอนหน้ากากแปดมิติ
อยู่คนเดียวเหรอจ๊ะ
ค่ะพี่
เอ้ยมาหาอะไรทำกันไหม
ทำอะไรคะพี่คิดอะไรกับหนูปะเนี่ย
เฮ้ยพี่ไม่ได้คิดอย่างนั้นหมายถึงถ้าหนูอยู่คนเดียวนะเหงาเหงาพี่ก็จะชวนหนูเล่นเกม Free Fire ไงเป็นเกม action เอาตัวรอดบนมือถือจะเล่นแบบเดียวก็ได้หรือจะชวนเพื่อนมาเล่นเป็นทีมก็ได้ เกมเขาสนุกมากเลยนะ
งั้นหนูไปชวนเพื่อนไปเล่นด้วยดีกว่า
เฮ้ยเอ้าไม่เล่นกับพี่เหรอ
ไม่เล่นน่ะไปก่อนนะ
ที่พูดนี่จะชวนเล่นกันสองคน ชวนเพื่อนเล่นกันละ
เฮ้ยมาสิเพื่อน อย่าทิ้งกันสิ
เราเดินแบบ slow
ตายแล้วโดนแล้วโดนเล่า
เออเธอ
ตัวเอง
อะไรอ่ะเห็นโทรตามเนี่ย
เราเบื่อไงเราเบื่อหาอะไรทำกันมา
เอาดิ
หาอะไรทำเหรอ
เออไปห้องเราไหม
เออ
ไปทำไมอ่ะ
โยกไง
เฮ้ยนายเลิกแล้วนะ
เออ ใช่ เราเลือก
นี่ถ้าเบื่อก็หาผู้ชายคุยด้วยดิไม่เห็นยากเลย
โอ้โหเธออย่าพูดเรื่องนี้เลยเราเบื่อเลยอ่ะ
เบื่ออะไรวะ
เพราะว่ามีวันหนึ่งเราไปคุยกับผู้ชายหน้าตาดีมากดีเหมือนพี่บอลเลย
ยังไงอ่ะ
แต่นิสัย มาก
เอ๊ะเอ๋เออเราว่านายเราหาไปคุยกับแจ๊คดีกว่า
หรอ
เออ
แต่พอหน้าตาไม่ดีเราคุยหน้าอย่างพี่แจ๊ดเลยนิสัย กว่าเดิมอีก หมาชาติชั่วคนอะไรก็ไม่รู้ไม่เคยเกิดมาเคยไม่เคยมาเจอเลย
เหมือนหน้าเลย
เหมือนหน้าเลยคนอื่นเขารักเมียแต่นี่ นอกใจเมียโอ้โหไปที่นู่นที่นี่
พอไปก็มีแต่ผู้หญิง
พอเออพูดเองไหม
เฮ้ยเล่นเกมดีกว่า
เล่นเกมเหรอ
เออ
เฮ้ยได้เด้
เออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเพื่อนเล่นอะไรกันน่ะ
ไอ้พี่
นี่ไงนี่ไง
โอ้พี่ชวนผมไปออกเหล็กแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ นี่มันเป็นหน้ากากแปดมิติ
ดีไงพี่
อ้าวใส่แล้วเล่นเกมนะตัวละครมันจะออกมาจากเกมเลย
เวอร์เวอร์
เฮ้ยใช่เปล่าใช่เปล่าหน้ากากอันนี้ใช่หน้ากากใส่แล้วแบบเป็นไมเคิลหรือเปล่า
เฮ้ย
เอ้ยไม่จริงเหรอเฮ้ยงั้นลองดูดิ
เฮ้ยมัน เอ้า เฮ้ย เป็นไปได้ไงวะ
เฮ้ย มันเป็นไปได้ไงวะ
แล้วอันอื่นน่ะ
อันนี้ใส่แล้วเป็นสีตาง
พี่พูดจริงวะเนี่ย
เรื่องจริง
เฮ้ย
ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรก็ไม่เห็นจะเป็นอะไร
นี่ไมเคิลอันนี้ไมเคิล
มึงเอาไหนเนี่ยมันเหมือนกัน กูก็มุ่งสีตาเอาไมเคิลมาใส่ให้กู
เฮ้ยนายไมเคิล
กูสากกดกระเดือกรอแล้ว มึงเอาสีตามให้กูเลย
พี่เขายืมไม่จริงเหรอ
ให้ยืมเล่นเลยครับจะได้หายเบื่อกันพอกดเข้าเกมปุ๊บตัวละครมันก็จะออกมาจากเกมเลย
ต้องกดกดยังไงพี่
กดเข้าไปในเกมก่อนเลยนี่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 ปุ๊บเข้าไป
ปุ๊บ
เฮ้ยไอตัวกลางนี่ตัวเด็กเหรอ
เฮ้ย
ทำไมมันเล็กๆอ่ะ
พี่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 
ครับครับ
นี่อะไรอ่ะ
ตัวละครที่ออกมาจากในเกม
เฮ้ย เฮ้ยมีเนื้อมีหนังเหมือนคนเลยอ่ะ เฮ้ยกินไฟเบอร์
ใช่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 
คือทำเหมือนคนเลยเหรอพี่
เหมือนคนเลย
ยกแขนยกขาได้ไหม
ได้หมดพูดเป็นเล่นอ้าวเรื่องจริง
โอ้โห โอ้โห
หัวอะไร
เฮ้ยเขาหันหน้าพี่
ฮะ
ทำไมเกมพี่หันหน้าได้
มันหันตามโทรศัพท์มา
จัดท่าจัดท่า
ได้ครับจัดได้ ย่อเข่าได้เออ
มาแล้วเดี๋ยวมาออก
เออ
โอ้โห โอ้โหจ้า ตื่นเลยอะ
หุ่นเป็นหุ่นเป็นหุ่น เดี๋ยวหุ่นเสีย
เฮ้ยผมอยากเล่นเกมอะพี่
อ้าวกดเข้าไปเล่นเกมเลย
ทำไมไม่บอกเขาตั้งนานเลย ไม่ต้องมาลองหุ่น
โอเค
เกมเลย
พูดห้ามพูดห้ามพูด
เออ
เฮ้ยผมขอเลือกก่อนนะ
โอเค
แล้วแต่เพื่อนเลย
เอาตัวกลางก่อนหน้าฝรั่งเท่เลย
ไหนเลือกเลย เออ
Enter พี่ทำไมตัวนี้ขามันสั้นๆมันเป็นอะไรอ่ะ มันจะวิ่งเร็ววะเนี่ย
ตัวขาว Enter หมุนคอ
เลิกเลิกตัวเหลือง เอ้ย enter หมุนหน่อยหมุนหน่อย โอ้
เฮ้ยเปลี่ยนชุดดีกว่า
โอเคเพื่อน
เดี๋ยวเปลี่ยน skin ชุดดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยทำไม
เฮ้ยนายได้ นายได้ skin กุ้งสุธิราชมาเหรอ
โอเค
ไม่ตอนโดดมันต้องตอนเราโดดที่เราดูอ่ะมันเป็นอย่างนี้ไหมเหรอที่โดดล่มลงมาที่สามคน
อ๋อ
มันต้องมีอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคโอเคโอเคเอาใหม่ใหม่
โดดเออพอโดดอ่ะ
โอเค
อ่ะเอาเลยนะลงนี่นะ
โอเคเพื่อน
ลงลงสีนะหนึ่งสองสามโดด
ได้
โดน
เฮ้ย
เหินเหิน คนนายลงช้า
เฮ้ยเอาลุงไปนอนดีกว่า
ใจเย็นๆเรา
ลงแล้วลงแล้ว
โอเค
ให้นำก่อน
ลงแล้วเฮ้ยเดินหาปืนก่อนเราเดินหาปืนก่อน
ของเราหมุนซ้ายหมุนซ้าย
เออ
enter ตี
มามามา
enter ตี ตี
ไปดู airdrop ก่อนเร็วไม่ปืนอ่ะ
ตี แกปืนเต็มเลยเนี่ย
ไม่ไม่เอา airdrop เร็วไม่มีมันไม่มี อาร์ พี จี
ไปลากตัวเหลืองมาไปลากตัวเหลืองมา
มา มา มา
ขานขานไว้ขานไว้หาปืนหาปืน หาปืนไป airdrop ไป airdrop
ขาไม่ตบ
คาน คานคานหนีหนีหนี
ตี
แย่งไม้มา แย่งไม้มาโดนแล้ว โดนแล้วตีตัวเองตีตัวเอง ตีตัวเอง ตีตัวเอง ตีตัวเอง
ไอ้เจ๊
ไม่พี่ ผมเล่นเกมเอาฮา
บ๊อบบ๊อบ
โอ้เฮ้ยกว่าจะออกมา
อะไรอ่ะ
บ้าหรือเปล่า สั่งให้หมอบอย่างเดียวเนี่ยฮะกูหิวข้าวแล้ว
อ้าวนี่หิวข้าวอีกแล้วเหรอคะเด็กชายอาคม
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.